ครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ คลิปที่2นะครับเมื่อกี้ผมแนะนำในท้ายคลิปแรกผมอธิบายไปแล้วนะครับว่า เราเดินอย่างนี้นะครับเสียงที่ได้มันจะเป็นไง อันนี้ผมเล่นในคีย์ F เลยนะครับเมื่อกี้อาจจะเผลอเล่นในคีย์ C แต่ accordion นะครับข้อดีของมันอย่างหนึ่งนะครับพอเราเข้าใจ pattern มันเนี่ย12 คีย์12 หน้าตาเวลา shift ไปนะครับมันเหมือนกีตาร์ที่เวลาเราเล่นคอร์ดในนะครับมันจะเขาเรียกว่า มันรูปร่างมันจะคงที่อะครับมัน relative หรือการสัมผัสของมัน ผมจะไปเล่นคีย์อื่นนะครับผมก็เล่นเหมือนเดิม เล่นตรงไหนก็เหมือนเดิมครับ รูปร่างนิ้วทางเดินระยะห่างเนี่ยเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่น accordion เนี่ยความฉลาดในการดีไซน์ของคนที่ออกแบบมานะครับถามว่าทำไมต้องเป็นคู่5คำตอบคือตรงนี้แหละครับคือทุกอย่างเนี่ยมันเกิดความสม่ำเสมอ เกิดรูปร่างที่สมมาตร ในทุกๆคีย์นะครับ ถ้าเราเข้าใจดนตรีในคีย์เดียวคีย์ C นะครับเราคูณไป12คีย์เนี่ยมันสม่ำเสมอหมดเลย ความไม่สมมาตรเนี่ยเช่นอะไรเช่นในเปียโนนะครับเปียโนเนี่ยเราไปดูเลยว่ามันจะมีคีย์ขาวข้างล่าง กับคีย์ดำนะครับซึ่งคีย์ดำมันมี2มี3ก้านแล้วก็มีคีย์ขาวที่ติดกัน2จุดอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่ไม่สมมาตรเวลาเราเล่นคีย์ C ปุ๊บเนี่ย ระบบคอร์ดระบบ flat sharp เนี่ยมันเคลื่อนไปเนี่ยโอ้โหมันคือ12หน้าตาเลยใน12คีย์นะครับแต่ การที่ดีไซน์เปียโนอย่างนั้นก็มันมีเหตุผลของมันนะครับเพื่อเชื่อมโยงกับระบบสัญลักษณ์ทางดนตรีซึ่งทำให้เข้าใจไอ้พื้นฐานวิธีคิดทางทฤษฎีดนตรีนะครับ เปียโนเนี่ยออกแบบมาเพื่อ อธิบายที่ระบบชื่อโน้ตระบบขั้นคู่เสียงระบบอะไรนะครับมันมีเหตุผลข้อดีต่างๆมากมายที่เขาดีไซน์อย่างนั้นแต่สิ่งที่ตามมาจากการดีไซน์อย่างนั้นก็คือความไม่สม่ำเสมอนะครับใน12คีย์ โดยเฉพาะเรื่องนิ้วนะครับแต่ accordion เนี่ยความเจ๋งของมันคือ12คีย์เนี่ยมันสม่ำเสมอรูปร่างมันเหมือนกันทางเดินระยะห่างนิ้วอะไรเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เรามาดูหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับถ้าผมลองเล่นคอร์ดเนี่ยโดยยังไม่ต้องเล่น pattern อะไรนะครับผมก็จะตบ pattern ง่ายๆผมเอา pattern ง่ายที่สุดเลยนะครับเผื่อทุกคนจะเอาไปซ้อมยังไม่ต้องเล่นอะไรยากนะครับตึง แต่ตึงเดินแต่ตึงเดิน อย่างเงี้ยนะ ใน intro ก็จะมีแค่2คอร์ดนะครับคือส่วนใหญ่ก็เป็นคอร์ด F นะครับ จะจบท่อนก็มีสลับไปใช้ C หรือ C7 แค่นั้นเองนะครับนั่นแหละครับผมอย่างที่บอกนะครับถ้าจะฝึกเริ่มต้นฝึกเพลงนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่ยังรู้สึกว่าการรวมกัน2มือเป็นเรื่องยากนะครับมันก็จะข้ามขั้นตอนเกินไปถ้าต้องมาฝึกมือซ้ายยากๆแล้วก็มือขวายังไม่ได้ด้วยนะครับผมก็แนะนำว่าให้เอาทีละมือไปแกะมือซ้ายได้นะ ได้มือขวานะครับเมโลดี้นะ เพลงนี้ เล่นในสเกลคีย์ F นะครับก็ต้องไปศึกษาเองนะครับว่าคำว่าสเกลคืออะไรสเกลจะกำหนดขอบเขตความเป็นไปได้ของเมโลดี้ที่เล่นในเพลงนั้นนะครับถ้าเข้าใจเรื่องสเกลเราก็จะรู้ว่ามันไม่ได้เล่นทุกโน้ตนะครับเราไม่ต้องเดาทุกโน้ตหูเราฟังไม่ออกเราก็เดาได้ว่ามันเคลื่อนที่สูงไปต่ำแล้วมันน่าจะเป็นโน้ตไหนประมาณนี้นะครับ มันโน้ตที่ใช้ในเพลง หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเราจะเรียกว่ามันเป็น pentatonic นะครับมันใช้แค่5โน้ตอย่างเงี้ย เนี่ยเริ่มจากฟาเนี่ยนะครับฟาซอลลา โด เล แล้วก็ฟาซอลลา เพลงไทยลูกทุ่งไทยลูกกรุงไทยจำนวนมากเนี่ยสุนทราภรณ์ก็ใช้ pentatonic นะครับใช้โน้ตน้อยไม่ได้แปลว่าไม่เพราะนะครับใช้โน้ตน้อยเพราะก็ได้นะครับ นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะก็เดาได้เลยครับเวลาไปแกะทำนองก็เดาว่ามันจะไม่มีตัวนี้ไม่มีตัวที ไม่มีตัว มีตัดตัว2ตัวนี้ออกไปได้เลยนะครับเหมือนกับย้อมสีในใจเลยว่าคีย์ที่มันเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ พอแกะเมโลดี้ได้แล้วเนี่ยนะครับก็เอามารวมกันนะครับก็คือ อาจจะใช้ metronome หรือตบเท้า แล้วแต่ถนัดนะครับหรือว่าถ้าใครมือซ้ายได้แล้วนะครับอยากจะเล่นมือซ้ายก็ลองฝึกมือซ้ายก่อนแบบง่ายๆนะแล้วใช้ปากร้องตามก่อนก็ได้ตึงตะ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 ตึงตึงเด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  ดาดา ดาดาเห็นไหมครับมีส่งไป C7 แค่ครึ่งห้องเองอะครับนิดเดียวดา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  เอาแค่ intro นี้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ตอนเล่นในเพลงเนี่ยผมบอกว่ามันก็ essence มันก็เหมือนกันนะครับตอนที่เล่นในเพลงเนี่ยต่อให้ไม่เดินเบสแบบนั้นนะมาเดินเบสแบบง่ายๆเนี่ยผมคิดว่ามันยังโอเคเลยนะครับอาจจะเดินเบสแบบนั้นเฉพาะตอน intro ยังได้ด้วยซ้ำเพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของเพลงนี้นะครับมันขึ้นมาแบบเป็นเสียงเบส แล้วถ้าใครที่เล่น pattern ที่ซับซ้อนได้อาจจะคือเนื่องจากมันทิ้งคอร์ด F ยาวๆเนี่ยเราอาจจะเล่นง่าย เนี่ย อ๋อไอตอน intro มันทิ้งคอร์ด F ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับในตอนร้องเนี่ยอาจจะมีท่อนที่ยาวๆคือผมก็แนะนำ pattern อีกอย่างหนึ่งด้วยตึงเดตะตึงเดตึงตึงเนี่ยก็คือใช้ตัวเนี้ยจริงๆไอเนี้ยเขาเรียกว่า V shape นะครับก็คือในคอร์ด F เนี่ยแล้วก็เอานิ้วเนี่ยมาเนี้ยแต่เรากด3อันนิ้วมันจะเบียดเบียดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องยกออกก่อนแล้วก็อย่างนี้นะครับ มันจะใช้ในจังหวะ country ใช้มากเพลงมาร์ชอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเล่นมาเล่นเพลงจังหวะนี้ก็ประยุกต์ได้ไง ตึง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 อย่างเงี้ย นะครับหรือเอาจังหวะง่ายๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็ได้นะครับคือดนตรีเนี่ยทางมือซ้ายเนี่ยมันเหมือนเป็น rhythm เราเอาคอร์ดมาเล่น rhythm นะครับให้มันมีโครงสร้างของเพลงแค่นั้นเอง เคาะอย่างนี้ก็ได้ถ้าใครเริ่มต้นฝึกง่ายๆ อย่างนี้นะครับคราวนี้เปลี่ยนวิธีมั่งอันนี้มาเดินเบสแบบนั่นนะครับ เบสเนี่ยตัวที่ใช้นะครับก็คือแตง ผม แนะนำว่าคือใครจะถนัดนิ้วกลางเนี่ยบางคนติด นิ้วกลางเนี่ยนะในการเดินเบสจริงเนี่ยมันมีฝรั่งหลายคนเลยนะครับแนะนำในสื่อการสอนว่า ควรใช้นิ้วนางนะครับในการกดคอร์ดอย่างนี้ครับ มันมีหลายเหตุผลนะครับรวมถึงการเล่นไอ เบสคู่5อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียก alternate bass เงี้ย ถ้าเราใช้นิ้วกลางนะครับ มันจะสลับ มันจะต้องยกมือมากเลย มันต้องขยับข้อมืออย่างเงี้ยนะครับถ้าใช้เงี้ยมันแทบไม่ต้องขยับอะไรเลย ความแม่นยำมันจะสูงกว่าแล้วรวมถึงการเดินเบสแบบหลายๆอันตามมาอีกนะครับ แต่ว่าเพลงเนี้ย จริงๆจะบอกว่าถ้ามันเป็นเงี้ย ดูรูปมือก่อนนะครับโน้ตที่ใช้ทั้งหมดเนี่ย ใช้3โน้ตเองอะ ถ้าผมหาเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเผลอไปเล่นคีย์ซีกันแล้ว ถ้าเรายังไม่เข้าใจ logic ของไอ้โน้ตตรงนี้นะครับเวลาเราแกะเนี่ยเราไปแกะจากมือขวาก่อนก็ได้เราหาโน้ตเราทำให้เจอให้ตรงแล้วก็ มันก็คือโน้ต F ตัว D F C D E ฟาฟาฟาเลฟาโดเลฟา เนี่ยถ้าเราจับเสียงนี้ได้แล้วจำเสียงนี้ได้แล้วเนี่ยมาทางนี้นะครับเราก็ไล่ฟาฟาฟาเล โดฟาเล โดเล ฟาฟาฟาเล เดี๋ยวนะผมก็เริ่ม เนี่ยนะ ก็ลองหานะครับแรกๆอ่ะเราหรือจับอย่างนี้ก็ได้ให้มันชินก่อนนะครับให้มันชินมันมี3โน้ตที่ใช้ เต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  เต ยังไม่ต้องเล่นคอร์ดนะครับ
เดี๋ยวน่าจะเหลือพี่สองคนเนี่ยเขาโทรตามให้หน่อยพระกับ
แล้วทีนี้มาตีคอร์ดนะเตง
สองคน
แตงแนเพื่อให้มันแน่นขึ้นนะครับเอาเบสผสมกับคอร์ด
น้องไม่อยู่
ผมถนัดใช้นิ้วนางนะ
อาสาโทรหาสองคนนี้ให้หน่อยครับ
ผมก็จะต้องกระโดดนิ้วนางไป
พระกับคน
เอื้อมนิ้วนางไปถ้าใช้นิ้วกลางเนี่ยข้อดีของการเล่นเพลงนี้คือไม่ต้องเอื้อม
ถ้าการติดต่อไปก็สแกนได้เลยครับ
แต่ถ้าผมใช้นิ้วนางกดเบสก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรมากมายก็ต้องยกนิ้วนะครับแต่มันต้องการความแม่นยำที่มากขึ้น ถ้าจากโน้ตตัวฟาเนี่ยนะครับ ไปหาตัวเรเนี่ย เรากดผิดกดถูกเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าให้ไปทีละโน้ตนะครับในตอนที่ผมฝึกเพลงเนี้ยมันก็นิ้วมันก็จะงงๆนะครับมันก็จะหลงเขาเรียกว่า sense of geography เนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะครับว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงพอต้องกระโดดข้ามแถวแล้วมันก็จะงงว่าห่างอะไรเท่าไหร่แต่พอมันจำได้มันก็จำได้ไม่ต้องดูนะครับ เนี่ยก็ฝึกอยู่แค่นี้แหละครับตังดาตะตังดาตังตังตังดาตะตังดาตังดังตังดาฝึกให้จนคล่องเลยนะครับ เวลาเอามารวมกันสองมือเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวมันจะงงมากเลยนะครับถ้ามือซ้ายมันไม่เป็นอัตโนมัติ คนที่เคยเล่นเปียโนมาจะรู้นะครับว่าถ้ามือซ้ายเนี่ยมันไม่เป็นอิสระจากมือขวาวิธีคิดคือมันต้องเป็นกึ่งอัตโนมัติแล้วครับเล่นโดยไม่ต้องไป worry มัน เหมือนแยกหัวได้นะครับภาษาไทยเขาเรียกแยกความรู้สึกแยกประสาทเงี้ยนะครับแต่ภาษาฝรั่งมันคือ combine แต่มันจะใช้คำว่าอะไรก็ตามมันคือ sense มันก็คือเหมือนกันนั่นแหละครับจะ combine ได้มันก็ต้องแยกประสาทได้ อย่างเงี้ยนะครับแล้วคราวนี้เวลาเล่นรวมกันก็ลองรวมทีละนิดครับไม่ต้องรวมเยอะครับเอาทีละนิดอ่ะ เปลี่ยนคอร์ดละ มันมานี่เดียวตึงเดือดตึงเดือดตือเดือตือเดือตือเปลี่ยนคอร์ดละเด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  เดเดเด ดิเดดิเดตือตือ พอเปลี่ยนจาก C7 มาเป็น F เนี่ยก็เล่นใน pattern เดิมอีกนะครับ F นะ เตอ ตือตือตือ ตือตือตือตึง ตึงตือตึง ตือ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  ตือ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  ประมาณนี้นะครับ งั้นถ้าตอนไปซ้อมเองก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า ตอนไหนถ้าเรางงนะครับหลังจากเล่น intro แล้วพอเข้าท่อนร้องเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเล่นไอ้นี้ตลอดก็ได้นะครับเพื่อให้มัน smooth ให้มันไหลไปได้ก่อนเนี่ยให้มันเล่นเป็นเพลงได้ก่อนเนี่ยตอนแรกๆผมก็เล่นเฉพาะ intro นะครับพอมันเริ่มเก่งมันเริ่มจำได้อะผมก็เลยก็ในกลางเพลงผมก็จะใส่เยอะขึ้นนะครับเต้ตึงเต้ตึงตึงตึงเนี่ย แล้วเดี๋ยวผมจะไปถึงคอร์ด A minor นะครับเพราะว่าคอร์ด A minor ไอตอนทางเดินเบสเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวผมขอเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ A minor